นะสวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้ นี่มาทำนา ปีที่สอง
แน่
ยังลุง
คือลาบงัวมันกินแล้ววะ
สีลาบงัว
ก้อยก้อย
โอ้
ข้าวเหนียวดอกวะ
ต้อง ต้องบอกเขาแก่แล้วลาบงัว
ก้อย ก้อยอยู่ในส้ม ก้อยแบบ เขาสับซับ
ซอยจุนะ
เออแบบก้อยๆนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
ลาบ
หอดพุ่นกันไปกิน ไปกินอยู่พุ่นแหละ
อันนี้จังโมงเหรอ
นั่นแหละ
เที่ยงพอดี
อืมพูดละไปกินอยูพูดแล้ว อันนี้ทำนากี่ไร่แล้วครับป๋า
อ๋อ ยี่สิบไร่
โอ้ เห็ดหลายเลย
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ บอกเป็น หลายพูด
ยี่สิบไร่นะ
อันนี้ก็ให้ลุงมาหว่านข้าวให้เพิ่งหว่านแล้วกันครับอันนี้ก็ หว่านแล้วก็กบเลย ไทยกบเลย
เจอเจอเจ้าเอ๋โชเฟอร์ตีนผี
นี่โชเฟอร์ตีนผีแม่จวดให้ครับ
มาจวด
คุณ <laughs>
ไม่ได้ยังไง มันก็เดินถ่ายคลิปเลยเหรอ
ไปแล้ว
ขายของอะไรยังไง
ของแท้เนาะ โอ้ เดี๋ยวไปทำไถบ้านละหอกด้วยครับ อันนี้มีอยู่ประมาณสองสามไร่
ปลาหน้าจี้เลย
อืม
ทุกนี้เลยเนาะ
สบายอยู่ พาด้วยเนี่ยพาหน้าด้วยพ่อพาหน้าด้วยเนี่ย เออทาง
สองสามไร่ครับตรงนี้
แต่ว่าจะได้ยกบ้านแถวนั้นเลย
ไป โอ้เยี่ยมนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก แต่บิ้งนี้จะใหญ่นะครับอันนี้นาลอกนะครับ หรือจะจมหรือเปล่าเนี่ยรถไถ รถเกี่ยวก็จะจมมั้ง มันไม่เกี่ยว อ้าวยามันจะใส่นั่น มาจากไหน โอ้มาจะใส่อีก
ติดต่อคนไปบ้านเขาบ่
<laughs> นี่ก็บิ้งใหญ่ครับตรงนี้ เอาไถรถลูกเพ่ อ่าเหยียบมิดคันเร่งเลยครับ อันนี้ปีที่สองไม่รู้ผลผลิตจะออกมายังไงครับเพราะว่าตะกี้เราก็เพิ่งมาลอกนาแล้วก็ปรับที่นาครับ ให้มัน เสมอกว่าเดิมตอนแรกมันชันกว่านี้ครับ ก็ลอกจากตรงเนี้ย ลงไปนู่นไปใส่นู่น ตรงเนี้ยเคยลงมาแล้วจมเนี่ยมันจะจมนะตรงเนี้ยตรงนี้เอาดินมาเทครับ คือเอาดินจากตรงเนี้ยปั้นคันนาตรงเนี้ย ปั้นคันให้ใหญ่ๆครับ แล้วก็ดันดินมาใส่มันก็เลยเหมือนจะจม โอ้เหยียบโซตายกันในจานอีก เอาเลยเอาเลยตามสบายลูกพี่ ตามสบายตามสบาย ไถยังไงก็ได้ครับให้แต่เป็นขี้ไถก็พอแล้ว ตอนนี้เราใช้คลาดครับเราไม่ไถแล้วก็ปั่นครับ บางคนนี่จะไถแล้วก็หว่านแล้วค่อยปั่น แต่นี้เรา หว่านแล้วก็ไถแล้วก็ใช้คลาดเลยครับ ไม่ต้องเอียงมากมาย มันก็เหมือนเหมือนกันแหละ ไต่เขากินด้วยกันครับนานี้ไม่ได้ทำไว้ขายครับทำไว้กินอย่างเดียว แค่นี้ก็พอกินนะ เอาไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ